สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนำมาเล่าให้พี่ๆ ได้รับชมกัน หรือหากจะมีใครชอบหรือสนใจในวัตถุมงคลทางช่องของผม ก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผมนะครับ 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผม ธนาคารก็ออมสินนะครับ วันนี้ขอนำเสนอวัตถุมงคลนะครับ อาจจะไม่ชัด เดี๋ยวดูประวัติก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ นี่คือพระผงจิตกาธาน ของหลวงปู่แหวนสุจินโน แห่งวัดดอยแม่ปั๋ง อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูชัดๆ เนาะนะ พระชุดนี้เป็นพระผงอังคารของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่แหวน ชื่อว่ารุ่นจิตกาธาน หลวงปู่แหวนสุจินโน วัดดอยแม่ปั๋ง สร้างเมื่อปี 2530 นะครับ สร้างปี 30 โดยท่านพระครูวิมลญาณอุดม หรือหลวงปู่ชินเทพ ชินเทโว ได้นำผงอังคารของหลวงปู่มาผสมกับดินเหนียวที่รองในโกศ รวมกับผงเกสรดอกไม้ และน้ำพุทธมนต์จากสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นำมารวมกันสร้างเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่แหวน ในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับ ในท่านั่งสมาธิและปิดทอง พระชุดนี้ผสมเกศาของหลวงปู่แหวนด้วย องค์นี้จะเห็นเกศาของหลวงปู่อยู่ที่พระหัตถ์ อยู่ที่มือของหลวงปู่นะ จะมีเกศาด้วยนะครับ สร้างเมื่อปี 2530 เนาะ อีกกล้องไม่ชัด มีกล่องเดิมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นที่ระลึกในงานแจกงานกฐิน ของทางวัดดอยแม่ปั๋ง อ๋อ มีเกศาอยู่ด้านบนด้วย เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่คือสุดยอดแห่งวัตถุมงคลพระผงจิตกาธานของหลวงปู่แหวนนะครับ โดยในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ ก็มีผู้นำพิมพ์มาถวาย โดยขออนุญาตเอ่ยนามท่าน คือท่านปลัดนัท ศรีวิหคนะครับ ท่านเป็นปลัดจังหวัดนครปฐม ได้นำสร้างพิมพ์มาถวาย จึงได้สร้างพระชุดนี้ขึ้นมา เป็นพระผงจิตกาธานนะครับ คือเป็นผงอังคาร เถ้าอังคารของหลวงปู่แหวนน่ะมาสร้างนะฮะ อยู่นี่ครบเลยครับนะ ตะโจโลมานะขาทันตาของหลวงปู่แหวนครบอยู่ในนี้นะครับ ถ้าชอบหรือสนใจก็ทักกันเข้ามาครับ รับประกันแท้เก๊คืนเงิน 064 774 4808 เป็นเบอร์โทรของผม ทักกันเข้ามาได้นะครับ นี่ฮะ โอ้ สุดยอดนะฮะ หลวงปู่แหวนสุจินโนครับ